แซ่บพี่น้อง
อันนี้บ้องตันมาเนาะ
นี่แหละของแท้ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบ พี่อ้ายมาแล้วพี่น้อง
<laughs> มาแล้วพี่น้อง ข้ายากหลายโดน
เพิ่นยากเวียก บางคนก็ว่าผิดกันบ่ อันนี้กันบ่มีปัญหาครับผมกับพี่อ้ายครับ ฮักใคร่กันดีคือเก่า เพิ่นยากงานเพิ่น
ยากงานเงือบ
หน้านาเนาะ
หน้านาหลาย จักว่าสามเขา จักว่า
สาม ในบ้านเฮาเอิ้นถึงเอาหุ่นเนาะ เอิ้นเอาหุ่น
เอาหุ่นเขา
บ้านเฮาเอิ้นเอาหุ่นเขา เอาหญ้าออกพี่น้อง เพิ่นเวียกเพิ่นหลาย ถึงงานราษฎร์งานหลวง งานนาพร้อม
ถึงงานนาถึง
<laughs> ถึงประชุมเงิน โอ้ หลายอย่าง เพิ่นงานเพิ่นหลายพี่น้อง อย่างที่บอกนั่นแหละ เพิ่นยาก แต่มื้อนี้มาแล้ว
มาแล้วพี่น้องบัดนี้
มากับบรรยากาศทุ่งนา
มากิน มาอยู่กินนาพี่น้อง อยู่นา อยู่ทุ่งนาพี่น้อง
นี่ละ อันนี้นาเพิ่นเด้นี่ เขาเขียวๆเนี่ย ที่หันหลังใส่ตลอดนี่คือ นี่ละ นาพี่อ้ายนะครับ กินหยังมื้อนี้
โอ้ย มื้อนี้ได้ไส้ตันพี่น้องไส้ตันหมู
ไส้ตันพี่น้อง ดึงโตมันมาก่อนนี่ เพิ่นยากงานเพิ่นเนาะ เห็นพี่น้องถามหาหลายนะครับ เลยว่ามาจัดไส้ตันกันก่อน
ไส้ตันเออ คือสิ
เดี๋ยวคลิปหน้าจัดจุพี่น้อง เอาตัวนี้ไส้ตันกับเพิ่นก่อน
ไส้ตัน
มากับแจ่วนี่เนาะพี่อ้ายเนาะ
มากับแจ่ว
แจ่วพริกขั่ว
น้ำพริก
พริกสดขั่วครับ ใส่ปลาแดก ตัวนี้เป็นขั่วแบบปลานึ่ง แล้วก็มีน้ำซุปมาสดรองคอนำ
แซ่บ นี่มีน้ำซุปพี่น้อง
ครับ น้ำซุป น้ำต้มมันเนี่ยมาสดรองคอ
ผักก็มีหลายแนว
ผักต้นหอมผักชีเนาะ
ต้นหอมผักชี ผักบัว
บักแข้ง บัก โอ้ มะระขี้นกก็มี
มะระขี้นกน้อย บักเขือ
บักเขือ แต่กันที่แซ่บจะต้อง
แก่ข้าวในจักหน่อย
บ่ทันลืม
แก่ข้าวในจักหน่อยพี่
แก่ข้าวแล้วกินหยังก็แซ่บ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเด้อ แก่เพราะกินข้าวแซ่บซื่อๆดอกพี่น้อง
โอ้ย น้ำลายแตกเลยเว้ย
หลายคลิป
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
พี่น้องถามนะครับ เพิ่นยากอีหลี <laughs> นี่มื้อนี้จัดเลย เอาลุยเลยเจ้า
โอ้ย กับข้าวเหนียวพี่น้อง
เออ ข้าวเหนียวติ๊บเก่าพี่น้อง
ข้าวเหนียวฮ้อน โอ้
เอาเลยจัดเลยเจ้า นี่แหละพี่น้องถามหานะครับ เพราะว่าเพิ่นยากงานอีหลีครับ อันนี้ดึงโตเพิ่นมาได้นี่ <laughs> ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ
จ้ำเจี๊ยบ เบิ่งพี่น้อง แซ่บปะ แซ่บ
เป็นได้แจ่วพอดีเนาะ
เดี๋ยวพอดีเลย กับไส้ตัน
ครับ ถ้าพี่น้องเข้ามาแล้ว บ่ทันได้กดติดตามให้ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับอิแอบแซบเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะ เอาแจ่วกัน มาพี่น้องมา
โอ้ แซ่บ เปรี้ยวๆ พี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่มีดยากเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไส้ตัน
เขือแก่อยู่ ตัวนั้นฮ้อน ช่วงนี้มันหนาเฮ็ดนาเนาะ ก็จะยาก
ยามเฮ็ดนาพี่น้อง
บางเทื่อผม
ยามมีแต่หญ้า
เฮ็ดกับข้าวไว้ เพิ่นก็ไปยากเฮ็ดนาเพิ่นอยู่ เพิ่นมาก็บางเทื่อเพิ่นกินข้าวก่อน เพิ่นซ้า เพิ่นเฮ็ดว่ากับข้าวแล้วซ้า เพิ่นก็ฟ้าวเฮ็ดไปเฮ็ดเวียกเพิ่นนะพี่น้อง ก็เลยบ่ตรงกันจักเทื่อ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
อันนี้บ้องตันมาเนาะ
นี่แหละ ของแท้ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้แซ่บเนาะ
ป่วงไข่ ป่วงลูก มดลูก แซ่บพี่น้องเอ้ย
บ้านเฮาสิเอิ้นสองชื่อแล้วเนาะ ไส้ตันนำแล้วก็มดลูกนี่เนาะ มดลูกหมู แต่ถ้าไปซื้อตามร้านค้าต้องบอกว่าไส้ตันนะพี่น้อง
ซื้อมาแล้ว
มีพี่น้องคอมเมนต์มาว่า เขาเอิ้นมดลูก แม่นครับ เอิ้นมดลูกก็
มดลูก
แต่ถ้าเฮาไปซื้อตามร้านค้า เฮาต้องบอกเพิ่นว่าไส้ตันนะพี่น้องนะ โอ้ แซ่บอีหลีว่ะ กินเที่ยวใดบ่ผิดหวังเลย กับมะระก็แซ่บนะ
เบิ่งมะระขี้นกแซ่บบ่
มะระอ่อนอยู่จ้ะ
มะระน้อย
มีผักชีลาวมากินนำ
ผัก
น้ำซุปก็ฮ้อนๆ เนาะ แซ่บเลย
น้ำซุปฮ้อนๆ แซ่บ
มาฮ้อนซุอย่างพี่น้อง ข้าวเหนียวกันนึ่งใหม่ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ นี่แซ่บเลย
แซ่บ เอาเลย
มะเขือแก่
ไส้ตันพี่น้อง นี่ล่ะของแท้ แซ่บ
โอ้ ซดน้ำมีแฮง ซดน้ำฮ้อนๆ โอ้ สุดแจ่วแซ่บเลย แจ่วปั้นหนึ่งนะพี่น้อง แจ่วปลาแดก
โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่พวงไข่มันพี่น้อง <coughs> นี่มดลูกเกิน พวงมดลูก
ตัวนี้สิเป็นหมูตัวใหญ่ หมูลูกมันเลยใหญ่ สิมีเฉพาะเมีย ไอ้หมูตัวเมียเลยพี่น้อง
แซ่บ
ฮ้อนๆ แซ่บเนาะ ต้มมาใหม่ๆ ทุกอย่างเฮ็ดใหม่ๆ มันฮ้อนพี่น้อง เลยแซ่บ เดี๋ยวมากินอยู่ท่งนำแน่เนาะ
นี่หมด นี่จังหมดลูกมัน โอ้โห
เออ มาละมันกินนกโดนๆ ได้กินแซ่บเลย มันจะหาบ่ได้ เปื่อยๆ เลย
นี่ ไส้ตัน
จำนี่พอดีเนาะ ยำง่าย แล้วก็แซ่บนำ
นี่ นี่แซ่บ เนี่ย แซ่บพี่น้องเอ้ย
<coughs> ให้กินอย่างแซ่บ
ไส้ตันล้วนๆ เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ฮ้อน คือทรงสิมีลมอยู่ ลมมาเป็นบาดเป็นบาด ฉีกเอา
เอาแล้วเบิดเลย หน่อย
ผักชีลาวนำ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แบบนี้เนาะ โอ้ย โอ้แซ่บเลย โลขีดนะเนี่ย ประมาณ ครับกะ มื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บครับไส้ตันเนาะ
ไส้ตันหมูพี่น้อง
ไส้ตันหมูหรือว่ามดลูกเนาะ
มดลูกหมู
โลก็ขีดพี่น้องโลขีดโลขีดกว่าๆพุ่นละเกือบ2ขีด โอ้ยแซ่บต้มกำลังพอดีเนาะมันฮ้อน
ต้มเปียๆพี่น้องเอ้ย
นี่แหละพี่น้องที่บอกว่าพี่ใหญ่เพิ่นยากเวียกยากงานเพิ่นยากอีหลีเนาะ
ยากโอ้ย
นาพี่น้องเพิ่นเฮ็ดนาหลายทงพี่น้องคันสิเว้าความจริงนะ เพิ่นได้หลายหม่องนาเพิ่นเฮ็ดหลายหม่องแฮงมันก็เลยกลายเป็นว่างานเพิ่นหลาย
หลาย
ถึงงานหลาดงานหลวงงานประชุมเพิ่นก็มีพี่น้องงานเพิ่นเป็นกรรมการหมู่บ้านนำ ครับก็ ขอบคุณที่พี่น้องให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ สำหรับพี่น้องคอมเมนต์มาขอ เสนอเมนูอาหารเนาะ ถ้าหาได้ก็จัดให้พี่น้อง ถ้าหาบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยอีหลี ก็คือเก่าก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก็อิแอบแซบบ่ที่เมืองทั้ง Facebook หรือว่า YouTube นะครับถ้าบ่ได้กดให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะ
คลิปนี้ขอแค่นี้แหละพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆครับ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดี
สวัสดีครับ